ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องตะวันมาเยี่ยมคุณย่า มาเยี่ยมย่าที่บ้าน อันนี้คุณย่า พาเดินไปดูคุณมา Kirschbaum ลูก Ganz viele Blüten.
Ja, ja. Die Spitzen da oben, ne?
Ja. มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านคุณย่าไป
Aber man kriegt.
Wollen wir kommen schauen Schatz Schau mal die Kirschbaum.
Ja.
ไปดูต้นเชอร์รี่นะจ๊ะอันนี้เป็นต้นเชอร์รี่ ต้นใหญ่มากแล้ว ตอนนั้นที่แม่ Namthip ปลูกยังต้นเล็กๆอยู่เลย อู้ wie wie ei wie ei schon diese schon ei ne zehn Jahre ne du schon zehn Jahre oder mehr ne mehr ja.
Mehr als zehn. zwanzig, bevor ich geboren wurde.
Nein, du war schon schon zwei drei Jahre schon wie ich geboren ja.
Ja, also dann weißt du ja, wie alt ich bin. <chuckles>
Das war okay sieb siebzehn Jahre.
Ja.
อันนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดปีแล้วจ้ะโอ้อันนี้ฟืนเอาไว้ก่อไฟใส่เตาอบ ว้าว สิบเจ็ดปีแล้ว Kirschbaum ตอนนั้นที่ปลูกยังต้นเล็กๆอยู่เลยอุ้ย ต้นใหญ่แล้ว คิดถึงคิดถึงนะ คิดถึงนะ เธอต้นใหญ่แล้ว ตอนนั้นที่ปลูกตอนนั้นน้องตะวันยังเล็กๆอยู่เลย วันเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยจ้ะ
ต้องถ่ายรูปไหม
ต้นใหญ่แล้ว อันนี้โอมาไม่ได้ปลูกอะไร Das gar nicht, hast du nicht gepflanzt, ne?
Was denn?
Du pflanzt irgendwas hier? Gar nicht?
Nee, das ist ja, also,
Nee, gar nicht. Nur da.
ich krieg das, Heinz geht es dabei. Der will ja hier mal wieder ein Gitter hinstellen.
Ach so. Ja.
Vielleicht, ich probiere noch einmal mit, immer mit Erbsen. Was ich davon kriege, ne?
อืม
Das Gitter steht hier.
Ja, aber Papa hat ja hier von Grimm Eisenstangen mitgebracht, Lukas.
Ja.
Ja.
Und die kommen dann tief rein. Aber erst, jetzt, wenn es wärmer wird. Ne?
อันนี้ฟืนเอาไว้ตอนช่วงหน้าหนาว ไปใส่ ไปใส่เอ่อเตาผิง เนี่ยเขาก็จะทำทำเหล็กอย่างเงี้ยไว้นะจ๊ะทำเหล็กอย่างนี้ไว้แล้วก็เอาฟืนใส่ เก็บเอาไว้ช่วงหน้าหนาวไปใส่เตาผิง Ja. Interessant. ตรงนี้มีผลไม้อยู่ตอนนั้นแม่ Namthip จำได้เมื่อหรือว่ามันโตไปหมดแล้ว ไม่มีแล้ว นี่พอเดินออกไปนี่ก็ทะลุไป ที่ถนน อันนี้เพื่อนบ้านเมื่อก่อนเขาปลูกสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว วันนี้มาเยี่ยมคุณย่านะคะ นู่นไฟเขาก็ยังจุดอยู่เลยจ้ะ อ่า วันนี้เป็นวัน อ่า อีสเตอร์วันแรกเนาะ วันอาทิตย์ โซ อ่า Sonntag Ostersonntag แล้วก็พรุ่งนี้ก็ Ostermontag จ้ะ นี่ก็เป็นต้น Kirsche ที่แม่ Namthip ปลูก อันนี้ก็สิบเจ็ดปีแล้วจ้ะต้นนี้นานมากแล้ว เนี่ย อันนี้ก็แม่ Namthip ก็ปลูกไว้ เป็นต้นสวย เขาก็ตัด คนที่อยู่เขาก็ตัดแต่งดีเนาะ บ้านหลังนั้นก็สร้างไว้ วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเพื่อนๆ Sehr schön หนูตะวันก็มาหาคุณย่าก็มีความสุขดีนานๆเจอกันทีเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยจ้ะ Sonnenschein
Ist ja auch gleich.
Ja.
Ja.
<laughs> Was
Oma,
was denn?
du, du bist eine Fernsehreporterin, du.
Ach so, ja. <laughs>
Ne?
ต้นต้นไม้อันนี้เอ่อ dieser Baum ich war schon mal nach oben geklettert und in der Mitte abgeschnitten ก็คือตัดตรงกลางออกไม่ให้มันสูงขึ้นไปนะจ๊ะนะจ๊ะรอยตัดยังมีอยู่เลย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เนี่ยเห็นไหมวันเวลาก็ผ่านไปเนาะ Die Zeit geht schnell <laughs> geht schnell rum.
Machen wir weiter. Machen wir weiter so.
อ่ะเดี๋ยว
Ja, machen wir weiter.
จ้ะเฮียคุณมาจ้ะอันนี้คือคุณย่า Oma von ตะวัน อันนี้อ่า ลูกาสเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นลูกชายของอ่า Tante ของตะวันนะคะ คุณป้าเนี่ยลูกชายของคุณป้าตะวันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ อันนั้นเป็นคุณย่าค่ะ เป็น Oma นะคะ อันนี้เราก็มาเยี่ยม นี่ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นเอ่อเป็น Zaun เป็นเอ่อสูงมากเลยเขาก็ตัดออกไปแล้วนะจ๊ะเนี่ยจ้ะตรงนี้ แม่ Namthip ก็ช่วยกันสร้างกับพ่อน้องตะวันเวลามันก็ผ่านไปแล้วเนาะเนี่ยจ้ะก็มีติดถนนเลย ตรงนี้มันเป็น Kurve มันเป็นโค้งนะจ๊ะมันเป็น Kurve เวลารถขับมาก็จะอันตรายเนาะ bisschen gefährlich weil เอ่อ Kurve เนาะนู่นบ้านตรงนู้นก็เป็นเอ่อบ้านของอ่าป้าของน้องตะวันนะจ๊ะเอ่อ Tante ของตะวัน Die wohnt auch nebenan von Oma. Ja, das hier große Baum und schön Sonnenschein นี่จ้ะ บ้านก็เนื้อที่กว้างมากเลย ประมาณหนึ่งไร่ได้จ้ะเนอะโอมาเขาก็ <laughs> โอเค เราก็เดินดูรอบๆ อันนี้เป็นอ่า โอภาของตะวันทำไว้นานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ Hütte อันนี้เก่าแล้ว พ่อ พ่อเขาทำไว้ นี่อันนี้เป็นต้นแอปเปิลออกดอกแล้วจ้า นี่แอปเปิลออกดอก สวยงามมากเลย Sehr schön heute so schöne Wetter. Schau mal, die Sonne scheint. Und da Osternfeuer. Gestern haben wir auch geschaut. Äh, Osternfeuer. Heute auch noch. <laughs> Okay. Und schöne Wetter. Oma stand immer noch da <laughs> und da waren. Okay, ich sag alles. Tschüss, Wiedersehen. ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ วันนี้แม่ Namthip เอาบ้าเอาภาพแล้วก็บรรยากาศที่บ้านคุณย่ามาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ So.